เอ้า
โอ้โห
ว้าวมันจะเอาเต่ากูยี่แม่มึง
ควันบ่
ตอนนี้กำลังจูดเนาะ
แต่ยุ่ยมันขึ้นไม่ได้ที่คนให้ออกให้คนลำ
เป็นเซียนเซียนแบกกือแต่บ่แม่นเซียนเผิง ให้น้อง มาหาแง่เผิง ไอ้สัตว์ไม่เป็นแล้วหัวกู โอ้ยตายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือคือตอนนี้ผมก็ หิวผึ้งมากเลยผมอยากกินของหวานอยู่เฮือนอ่ะน้ำตาลมันเบิดน้ำตาลเบิดผมก็เลยไม่อยากซื้อก็เลยจะเอาน้ำผึ้งไปอ่าทำกับอาหารอืมตอนนี้ผมก็อยู่กับเซียนเอาผึ้งเคยเอาอยู่เลย
เคยอยู่เทื่อหนึ่ง
ฮะ
เทื่อหนึ่ง
เคยเอา
เอาเพิ่งตอนฝนตกก็บ่เคยเนาะตอน
ติดไม้ขึ้นไปเลยเพลงมันตกมันจังได้แอก ตอนนี้ก็สิขึ้นไปเอาผึ้งในบ่อุปกรณ์
นี่แหละ
มันเป็นยังไงนี่
ห้างนกอยู่ไหน
จูดใช่ไหมอะไรกันมันออกเห็นใจไหนบ้านี่
เพิ่งมันสิย่านห้างนก
เข้าใหม่เข้าเข้าใหม่ไม่แย้มมันนี่
เวลามันออกเห็นใจไหนบ้านี่แล้วก็บิดเอาเลย
ช่าง
มันเข้าใหม่เข้าใหม่ไม่แย้มมั้
เออเด็กน้อยแย่แล้วมันตอดพวกเพิ่น
รีบใหม่เขานี่ไหมเนาะ
อืม มันเนี่ยมันต่อกัน
เอาเลยได้นี่
ให้ขึ้น
เอามันสิบตอดว่าเลย
ไปจุดเทิงมานะไปจุดเทิงไปดิไปจุดดุมยังบาป
เขาจะกระปบดิล่ะผู้ไปถ่ายอยู่พวก
เอา
ถ่ายรูปเราไปยังหลังประโยชน์ทั้งมึงหรอ
เห็นบ่ห้างเผิง เอาตามเซียนเนาะนี่อยู่เงาอยู่นี่ก็ได้นะดีมกลัว
อืมมันหมดอ่ะ
มันบ่เห็นดอก
มันหยาน
มันควันบ่
ตอนนี้กำลังจูดเนาะ
แต่ยุ่ยมันขึ้นไม่ได้ที่คนให้ออกให้คนลำ
เป็นเซียนเซียนแบกกือแต่บ่แม่นเซียนเผิง ให้น้องชายขึ้นไปเอาซะเพราะว่าตอดก็ได้ตอดมันไม่ได้ตอดกู
เจ็บมันมันเจ็บเห่านะ
อืม เอากับลูกแพรเนาะ หน่วยกาตายเฮา
โอ้มันเหมาะนี่
นี่เตรียมแดนแล้วกู
ไปจุดจะไปจุดเทิงพูนไปจุดเทิงพูน
บ่กูสิแย่เด้อ
โว้ย
ฮะ
พี่บ่าว
ฉันจะไพ่จ้ะ เตรียมซองกลับเลยเด้อ
เอางาใหม่ไม่ใช่มาเย่เลยเว้ย
เขาให้ได้แย่
เดี๋ยวมันแย่
เด็กน้อยมาแย่
สมมติมั่วเนาะผมไปสู้เนาะตกสู่หัวกู
ใช้มีดเตรียมแล้วมีด
นี่เลยมี
มารีมารีเฮา เดี๋ยวให้ลูกแพรขึ้นไปเอาเนาะ คืออยู่บ่เด้กูเอาเงินไปซื้อน้ำตาลสิบ่คุ้มกูบ่
มันตามสดเนาะ
เออแต่มันบ่แซ่บเพิ่นว่ะ
ตอนนี้ก็มาตบเนาะ
อืม
เพิ่งสดเพิ่งสดน้ำตาลมันแพงลดบ่ได้กัน
ไปตายอยู่บ่น่ะคืออยู่บ่ มันมาต่อห้าหลังน้องวะตอดบ่
ไงวะฮะเนี่ย
ตอดบ่
บ่ฮู้เด้มัน บ่ได้ถามมันเนาะ
เอาเขาถ่ายอยู่หลุมเนาะถ่าเบิ่ง
นี่ไปใกล้แล้วพวกเจ้า
เอาอยู่หลุมมันตอดบ่
เออมันก็ยืนนั่นแหละมาตอดผมมึงหรอก
ถ้าเขาคิดว่ามันสิตอดมันก็ตอด
มันมีควันเว้ย
ขึ้นไปเทิงนะขึ้นไปขึ้นนั่งขึ้นขึ้นขึ้นไปเทิงก่อน ขึ้นไปรายงานเทิงตัวแล้วจะคอยขาไปทางไหน
ก่อนเด้อ
ปล่อยให้สองเซียนจัดการเนาะ เราเป็นคนที่บ่เซียนกับเผิงปานใด ถ้าเป็นสาวๆนี่สิว่าไปอย่าง เกี่ยวกับเผิงนี่บ่มัก คันผู้หญิงซื้อเผิงนี่ใครแน่ ความสูงก็ประมาณอ่า สิบเมตรเนาะ ตกลงมาก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ขาหัก
ทางไงตัว
หักไงแท้
มันใบซักนะมันจะใบซัก
คืออยู่เด้ เอาต้องถาต้องถาลุยเขาสิถาตกเลยสิแลนไปเก็บแล้วก็ถิ่มลงน้ำแล้วกระโดดเลย ต้องลองต้องถาเบิ่งก่อนจักหน่อย คืออยู่บ่เพลง
โอ้บ่มีควันเว้ย
แต่ไม่มีน้ำอยู่หรอก
มืดขนาดเนาะ มืด
ถอนแสงเลย
เอาใส่ได้คนนะ โอ้ยเห็นแต่อันนี้เนาะ ปัว
เอ้าขวดมืดอ่ะ
เอ้ามันคือมานี่วะ
มัน มือที่มัน
ตอนนี้กำลังจี้เนาะ มันคือมาทางนี้มา มันมาพี่เบิร์ดใด
มันมาพี่มันมาพี่มันบ่ได้พี่ว่าบ่ได้
มึงไม่หนามหน่อยเอ้ย เอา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 
เอา
มาจบนะมึง
เกือบ
มึงไม่หนามไงเอาบ่เนี่ย
ฮะ
มึงเอาหนามฉะนั้นมันกำลังก่อโตนี่ เป็นบ่
มีน้ำอยู่บ่ล่ะ
บ่ กำลังสิบกว่าวันเท่านั้น
จอดมึงฮะ
ใช่ได้มีใช่ได้มีมึงอยู่ใช่ไหม
ตอดบ่
บ่
ตอดอยู่วะ
บ่
โอ้ยน้ำมันอยู่กกกมันถู
ไปลงมือมินเนี่ย
เดี๋ยวจะเหยียบตีนกูหามึงลงไปละเหยียบตีนกู
ใช่แต่กกมันกกได้
มึงไม่เอาน้ำ
พึ่งไม่มีน้ำ
โอ้กกน่ะเนาะ เดี๋ยวเอาถอยทับก่อน
อย่าแยมตีหางกูไปทะลุ
บ่โล โอ้ยช่วง โอ้ขนาดยืนอยู่หันเสียดไปล่ะบนเก่าฮะ เสียดแท้โอ้เอามันมาเลยเว้ย
บ่มาเต้
เดี๋ยวเห็นบ่แถวทางหน้านี่
เขาบ่เห็นหยังมันมันสิมาต่อเท่าซะบ่ ผู้คนแย่ผู้
นี่นกเอียงนกเอียง
เขียวสัน
มีบ่เว้ย
ติ้ง ทำนี้กัน
เสียสูตรอย่างนั้นให้ไปแย่เอา
มันแนวแย่เด้
นี่ถิ่มมึงถิ่มลงนี่
ไว้ตัวติดนะ เบิ่งลูกแพรสิแย่เอาเนาะ
เอา
จัดการเลยแย่แย่ แถวกกมันพูดแหละ
เพราะมันคืออยู่ไกลน้ำเธอเว้ยมันสิโดดทันอยู่
มินตดเดียวนี้ ไว้
ขอโทษ
จัดการเลยเพ่ง
เนี่ยจำจำมึงเป็นจะเลย
เดี๋ยวอยู่กูอยู่ไหนบ้างมึงไงเดี๋ยว กูอยู่ไหนบ้างมึงไงเดี๋ยว พูดดิ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะนี่
จัดการเลย พูดนี่ เออ
จูหัวมันตอดดอก
ทั้งไงมันไหลเขาที่ห้าเลย
มากเลย
ช้างเขาแล้ว
เขาย่างกายแทน
มีหนักขึ้นมา
ไม่เอาน้ำชนะ สิวปลาลอยไม่ได้ไปปะหน่อยไม่เอาปีกนี่มา
บ่ได้เนาะบ่มีน้ำ
นี่น้องนี่เลย
เปลี่ยนแผนด่วน
โอ้ย
จะถ่ายอีกประมาณ
กูขึ้นเนื้อบอกใช่
เศร้ามือเนาะ
ยังมีมันมีอย่างวะ
บ่มีน้ำเนาะ
นี่
รวมยังสดอยู่บ่มันก็เลยบ่มีน้ำน้ำบ่ออก เอาน้ำลายที่ใส่เพ่ง น้ำลายแก้เสือมือหันเลยกันแย่ น้ำมันสอกมาเองดอก ผิดแผนเนาะผึ่งก็บ่ได้ จะได้ผึ่งบ่ได้
นี่หอย
ซื้อน้ำตาลแล้วมาตก
โอ้อุตส่าห์ว่าจะเป็นประกอบอาหารเนาะ
มันต้องคั่วประโดด
ผึ่งก็บ่ได้
กดได้ต้องมา
เอ้า
โอ้โห
ว้าวมันจะเอาเต่ากูยี่แม่มึง
จะได้จะได้
งูหยังไงงูเห่าหรืองูหยังไงนี่
สิงงูสิงนี่
เงินงูเห่า
เห็นบ่ได้งูสิงฮะ
เบิ่งดีๆก่อนมันงูหยัง
เอาสมุเดือดเอาเอา
อืมสูเลยนี่
งูหยังวะ
เว้ย
งูหยังนี่งูหยังไงนี่
มันเดือดสานี่นะจะมีพิษบ่จัก
ให้ยีกาจับมัน
งูหยังเอ้า
เอา
งูหยังวะ
งูสิงงูสิงนี่
งูสิงยังคือตัวสีเหลืองๆงูสิงหรืองูเห่า
โอ้โห งูสิงงูเห่ามันจูหัวขึ้นสูงใช่ปะ อืมอืม
งูหยังวะ ขันงูสิงก็จับต้มชั่วแล้วนี่
เอาไปใส่ผึ่งเว้ย
จะเป็นงูจะเป็นงูเห่าจะงูสิงก็ไปจะ ไปจ้ากันตัวนี้
ไอ้จะผึ่งจะงูเนาะวันนี้
อืม กูใกล้อยู่ใกล้ห้างเพิงพร้อมมานี่
เอาไหมเลย
คือบ่จับ
งูหยังเลย จะมาเบิ่งเบิ่ง
จับจับมาเบิ่งก่อนนั่น
แต่ว่ามาจะใส่
งูสิง
มันกินแต่ว่างูนี่ งูแบบเขาเห็ดคลิปต้มชั่วตอนนั้นหาบ่จัก
บ่ว่าสิสวยอีก
หืม
บ่อยากนะ
มันยังน้อยได้กูวะ
ปล่อยดีกว่าวะ
ปล่อยมันเนาะ
ไปปล่อยวันเที่ยวหกซะ เดี๋ยวจะมีคนมาเห็น
เกือบ งูสิงเนาะ
ทั้งงูทั้งเผิงที่ไก่กัน
มันงูสิงหรืองูเห่าวะ
แย่ว่าทำไง
ถามมันติ ถามมันติเหรอมึงยังไง
เอามาขาดที่แง่เปิด
ไอ้สัตว์ไม่เป็นแล้วหัวกู โอ้ยตายแล้ว โอ้ยลำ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 กูมา มาเยอะแล้วมาทำไงผมต้องโตคุณ ไม่ใช่บางที โอ้ยดังกูหามึง กูเองตัวนึง
แม่งตอดกูหาหกแม่กู เฮ้ย โอ้
ว้า
เอ้ยข้างหลังกูนี่ โอ้แม่งเลยหัวกูสามสี่แม่ มืออีก มึงถึงต่อดีวะ
ถึงท้องแม่ไล่มันคาคาอยู่ตัวนึง
เอากล้องกูมาแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวประกอบมาเลย เดี๋ยวอะไรมันไปใช่ โอ้
อ้าปวดขนาด
โอ้ยตายแล้ว
เต็มเต็มเลยมันเห็ด
จังแม่เว้ยฮะ
ฮะ เต็มเต็มเลยมันเห็ดสามสี่
มาพี่พี่มาพี่พี่บินอยู่พี่ พี่ ฮะ หมนะ อยู่ในจังสงมึงอ่ะนะ
จีรอดผึ่งแล้วมึงเบิ่งนี่มันเห็ดกูนี่ นี่อีกอยู่งอนเห็นบ่นี่ เห็นบ่อยู่งอนนี่
อืมนี่ แดง
คางนี่อีก
โป้เลย
บักหาเพ่งกูคิดว่าไปสิต่อยลิ้นบักกะบ้า
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
ไปสิเอาเผิงเผิง
ถือแม่หนึ่งกลางล่างให้วันนี้ นี่
มีเวียกเนาะ หามเลย
กูหลอดเลยกูยังดูดไก่
บ่มีเวียกขนาดนั้นนี่
รีบให้อยู่ไกลก็บอกทำหน่อย
มึงไปเบิ่งในคลิปนะมันบินมาพี่เขากล้องกูหนุ่มเลยนะ
เนี่ยเนาะ
เออ หาเฮาสิหัวแท้ๆเนาะ ไม่ก็ตกน้ำอีกเอ้า มีแนวสมประกอบ
โอ้จะทีมเสือเนาะ
ทีมนั้นมันเข้าไปในเสือมันเข้าไปในเสือกูเลยนะก็ตอดหลังกูนี่
เสียสองตัวกูอยู่เว้ย กูตัวเดียว
มันบินเข้ามาในหูเสือเลยนะ
ก็มันสิไรมันใส่เสื้อขาวนี่
กูเสียข้าวอะไรกูไม่ได้นี่กำลังเลยแม่หนึ่ง
กูนี่เด้นี่เสือเด้นี่
อีนะอีนะอีนะไปหาอยู่อย่างนี้ยาวไปดิอย่างนี้
ตายห่า
อีหน่อย นี่
โอ้ยจบคลิปซื่อๆแล้วหามือเดี๋ยวคลิปผึ่งตอด
งูได้ล่ะงูกับไปเพราะงูอีก
งูปลาอะไรงู
งูกับปล่อยเลยเนาะ
อืมพอดีเลย หาเฮาสิหัวแท้ๆแล้ว เด้นี่บอลเห็นบ่นี่
มือจุดสัน
มันทันแล้วมันต่อไปหลายบอลหนึ่งเอ้า บ๊ายบาย เจ็บ กูจะเปิดให้มึงเบิ่งนี่